เจริญมรณานุสติเจ็ดวัน เป็นพระอรหันต์โดยการทรงอารมณ์มรณานุสติอยู่ตลอดเวลา นึกถึงคนนึกถึงสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ไม่มีชีวิตแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งตัวเราก็จะตายอยู่เหมือนกัน นึกย้อนอดีตมาไม่ว่าใครก็ตามพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ถัดมาจะถึงพระโคดมก็ หนีความตายไปไม่พ้น จะดีจะชั่วจะเร็วจะซามต่ำช้าขนาดไหนก็หนีความตายไม่พ้น ดังนั้นก็จะเจริญให้มันเข้าสู่จิตสู่ใจภายในไม่ว่าอยู่บ้านอยู่เรือน ก็สามารถเจริญมรณานุสติได้ โดยไม่ขัดข้อง ขณะที่มีสติขณะที่มีความที่จะระลึกถึงความตาย ก็ให้เจริญเข้าไว้ การทำการทำงานอะไรก็ตามก็เจริญมองคนที่อยู่รอบข้างของเราก็เป็นซากศพ ที่เดินไปมาได้ในความรู้สึกเหมือนเป็นผีที่มีชีวิต เราก็เจริญอย่างนี้ให้จิตเราหดหู่ถอยออก มองคนอื่นเป็นซากศพเหมือนกันเราก็ถอยจิตออกมาเพราะตัวเราก็จะตายเหมือนกัน เข้ามาสู่ฐานแห่งความมีสติในการเรียนรู้ในแต่ละวันแต่ละวันด้วยความไม่ประมาทในชีวิต ไม่มอมเมาในชีวิตถึงจะร่ำรีถึงจะมั่งมีร่ำรวยขนาดไหนก็มีความตายเป็นที่สุดรอบเหมือนกัน ดังนั้น เราก็จะเลินให้มันเข้าสู่จิตสู่ใจภายในยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมากับตัวเรา เราเอาตัวเราเป็นบรรทัดฐานในการเจริญมรณานุสติเอาตัวเราเป็นเครื่องกำหนดรู้ในความตายนั้นเราเอาตัวเราเป็นกรรมฐานในการขึ้นกองพร เราเอาตัวเราเป็น คนที่เป็นนอนในกองพรแล้วไฟกำลังเผาไหม้เราอยู่ เผาไปเผาไปทั้งปูดทั้งดำทั้งมือหยิกมือง่อยไร้ความรู้สึกในขณะนั้น มองเห็นแล้วน่าสมเพชน่าทุเรศในสิ่งที่เกิดขึ้น มันกำลังถือไฟกำลังเผาไหม้เผาไหม้ แล้วนึกถึงทรัพย์สมบัติใดๆก็ตามที่เรามีอยู่มันละลายหายสิ้นไปจากเราเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี แล้วนึกถึงลูกเต้าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเราก็นอนอยู่ในกองฟอนไฟก็เริ่มไหม้หลังจากที่เขาเสียใจไม่ถึงห้านาทีหรือสิบนาที เขาก็กลับมาปกติเหมือนเดิมใช้ชีวิตส่วนเราก็ไปตามบาปตามบุญตามกุศลที่เราได้กระทำมา อย่างนี้เป็นต้นการเจริญอย่างนี้ทำให้จิตเราถอดถอยออก ไม่ยึดติดในสิ่งใดทั้งปวงไม่ว่าความรักความชังความเกลียดความสงสารอะไร ไม่มีการยึดติดในสิ่งนั้นเพราะทุกคนต้องตายถึงจะรักมากถึงจะรักน้อยเกลียดมากเกลียดน้อย ทุกคนก็ต้องตายอยู่เหมือนกันให้คิดอย่างนี้ให้ระลึกอย่างนี้ มองคนอื่นเป็นสิ่งที่ไร้ชีวิต เพราะว่าในชีวิตของคนเราต่อไปมันก็ไม่มีชีวิตอยู่แล้วแม้กระทั่งตัวเราก็จะเป็นคนที่ไร้ค่าไร้ราคา แม้กระทั่งตัวเราก็จะเป็นคนที่ ไม่มีอะไรเลยต่อไปข้างหน้าจะหมดหาได้ขนาดไหนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นพันล้าน สุดท้ายมาไปตามวาระแห่งความดีความชั่วไปตามวาระแห่งกรรมแห่งเวร ดังนี้เป็นต้นดังนั้นเราก็ระลึกไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆปรุงแต่งไปเรื่อยๆนี่คือการระลึกความตาย ในสิ่งที่มันถูกต้องไม่ใช่ระลึก แล้วก็ถดถอยออกมาแต่ให้มันจิตนี้ให้รู้ในความตายให้จิตนี้มาถดหูให้จิตมันไม่ดิ้นไปหาสิ่งโน้นสิ่งนี้ไม่ว่าความรักความชัง ความพอใจไม่พอใจความสงสารความ ไม่สงสารอะไรก็ตามแต่มันจะได้ถอดถอยออกแม้กระทั่งสมบัติทรัพย์สินที่เรามีอยู่เราหามาเยอะแยะหามามากแล้ว ความรักก็สมหวังลูกเต้าก็สมหวังแล้วสุดท้ายในสิ่งที่เราได้มาความรักความสมบัติทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มี เราก็สามารถไม่ได้ไปแม้แต่นิดเดียวทรัพย์สมบัติทั้งหลายเมื่อเราตายมันก็มาลายหายไปเป็นทรัพย์สมบัติของคนอื่น ไม่มีเป็นของเราแม้แต่นิดเดียวเว้นแต่เสียตัวเว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ที่เรายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าความดีความชั่วอะไรที่เราได้สร้างมาสั่งสมมา มันก็จะนำพาเราไปภพภูมิที่ดีมั่งไม่ดีมั่งแต่การเจริญมรณานุสตินี้ทำให้เราไม่ประมาทในด้านบาปด้านบุญด้านคุณด้านโทษ หมายความว่าจิตนี้เมื่อจะตายมันจะเลี่ยงหาแต่ความดีเมื่อมันจะตายมันจะทำความดีมันจะไม่ทำความเดือดร้อนให้กับใคร อย่างนี้เป็นต้น เมื่อมันระลึกได้อย่างนี้กุศลจิตมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่ระลึกความตายจะไม่ประมาทในความตายจะไม่ประมาทในคุณงามความดีจะไม่ประมาทในสิ่งที่มันเป็นอกุศลโดยเด็ดขาด แม้กระทั่งศีลห้านี่ที่บริบูรณ์แล้วสำหรับคนเจริญมรณานุสติ จะบริบูรณ์ด้วยศีลห้าไม่ต้องไปรักษาเพราะขณะที่เขาระลึกความตายนั้น เขาจะมีศีลบริบูรณ์เขาจะไม่กล้าทำบาปเขาจะไม่กล้าทำกรรมถ้าเขาไปทำบาปทำกรรมเขาก็ไปชดใช้ในอบายภูมิบ้างไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างตามกำลังที่เขา ประพฤติหรือกระทำมาทางด้านอารมณ์แห่งใจเรียกว่ามโนจุดเกิดแห่ง มนุษย์ทั้งหลายจุดเกิดแห่งภพชาติทั้งหลายอยู่ที่หัวใจ เมื่อเจริญเข้าไปใจมันหดมันหูใจมันท้อแท้ใจไม่อยากได้อะไรนั่นแหละเข้าสู่ฐานแห่งคำว่าเบื่อหน่ายที่จะมาเกิดแล้วนั่นเขาเรียกว่าฐานความจริงได้เกิดกับใจอย่างนี้มองโลกใบนี้เป็นของเบื่อหน่ายเหนื่อยหน่ายไม่มีความสวยความงามในจิตเลย มีแต่ความสกปรกมีแต่ความโสโครกมีแต่ความ ที่มันไม่น่ารื่นเริงบันเทิงใจสำหรับคนเจริญมรณานุสตินี่นะ ฝังสู่จิตสู่ใจในการทับถมกิเลสไม่ให้กิเลสโลภโกรธหลงมันขึ้นสู่จิตสู่ใจ ไม่ให้มันไปหลงในอารมณ์อะไรทุกอย่างเมื่อความตายมันมาสักกัดกั้นพวกนี้แล้วจิตที่มันโลดโผนจิตที่มันกำลังโหยหาจิตที่มันต้องการอยากจะได้สิ่งโน้นสิ่งนี้นะ มันจะจบลงไปทันทีเลยคุณญาติคุณโยมนี่แหละการเจริญมรณานุสติที่ถูกต้อง และให้นำไปประพฤติปฏิบัตินะ ทุกขณะจิตทุกขณะความคิดทุกขณะที่เรามีสติระลึกได้เราก็ระลึกว่าตัวเรานี้กำลังจะเดินขึ้นกองฟอน ตัวเรานี่กำลังจะถือไฟเผาแม้กระทั่งลูกหลานเมียรักที่กำลังรักเราอยู่กำลัง ที่อะไรวรกับเราอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะมาบอกกล่าวลาเขาได้เมื่อเราตายไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นให้ระลึกอย่างนี้เมื่อไม่มีใครมากล่าวมาล่ำมาลามาบอกอะไรอีกได้ล่ำลาขณะที่ยังมีชีวิตมีความรู้สึกอยู่นี้มันเป็นเรื่องโลกโลกเป็นเรื่องที่เราไม่น่าที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติดังนั้นการเจริญความตายให้ลงสู่จิตสู่ใจ มันจะตัดทุกอย่างแม้กระทั่งสติแม้กระทั่งสมาธิแม้กระทั่งปัญญามันจะดับลงสู่ความตายหมดเหลือแต่ความว่างในจิตในใจไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกเลยเพราะว่ามันจะตายภายในข้างหน้า ข้างหน้ามันต้องตายเดินไปเดินซ้ายก็ตายเดินขวาก็ตายเลี้ยวซ้ายก็ตายเลี้ยวขวาก็ตาย กินข้าวก็ตายนั่งก็ตายนอนก็ตายเป็นอารมณ์กรรมฐานหมดขณะกินอยู่นี่ก็กำลังจะตายขณะนั่งอยู่นี่กำลังจะตาย ขณะคิดอยู่นี่กำลังจะตายเดินไปไหนมาไหนเข้าห้องน้องห้องน้ำมันตายหมดทุกที่ทุกทางที่มันจะไปตายหมดทุกสถานที่ที่มันก้าวไปตายหมดทุกที่ที่มันย่างก้าวเหยียบย่างไปมันมีความตายอยู่ทุกฝีก้าว ทุกประมาณไม่มีประมาณในความตายมันจะหลุดเฟรมตอนไหนมันจะหมดลมหายใจตอนนั้นอันนั้นไม่รู้ อยู่ที่เราจะพึงปฏิบัติจะเรียนรู้เรื่องมรณานุสติเรียนรู้เรื่องความตายให้มันเบื่อมันหน่ายจากร่างกายนี้ที่ร่างกายนี้มันมายึดมาถือมันมาเอาอะไรกับสิ่งนี้ที่ไม่มีประโยชน์ดินก็ดินของดินก็ดินร่างกายน้ำก็น้ำร่างกายไฟก็ไฟร่างกายลมก็ลมร่างกาย น้ำได้มาจากแม่ดินได้มาจากพ่อมาปฏิสนธิในครรภ์ของแม่เกิดมาเป็นเราเมื่อเกิดมาเป็นเราแล้วทำไมทุกคนมันต้องตายเพราะมันโลกนี้เต็มไปด้วยไตรลักษณ์นะคืออนิจจังเต็มไปด้วยความทุกข์ในหัวจิตหัวใจเต็มไปด้วยอนิจจังเรามาในสามอย่างนี้แล้วเราก็ไปในสามอย่างนี้จึงมาเรียนรู้ให้จิตมัน ไม่หลงในสิ่งที่มันได้มาร่างกายนี้ที่พ่อแม่ให้มาไม่ให้มันหลงในคุณงามความดีถ้าจะไปนิพพานมันก็ไปได้ถ้าเราจะเรียนให้มันลงสู่จิตสู่ใจ เพราะเราเป็นเครื่องกำหนดเพราะเราเป็นเครื่องกดแกนอย่าให้ท้อต่อว่าหรือตัดพ้อต่อว่าตัวเองยังไม่มีบุญวาสนาที่จะไปพระนิพพานตัวเองยังไม่บุญไม่มีบุญวาสนาที่จะบรรลุธรรมมันเป็นไปไม่ได้ ขอให้มีจิตใจที่เบื่อหน่ายในการเกิดเห็นความทุกข์ในหัวใจคนนั้นเริ่มจะไปได้แล้วเพราะมันเบื่อหน่ายในร่างกายสังขาร ไม่มีคนชี้บอกชี้นำให้ตัวเองต้องออกจากทุกข์ดังนั้นหลวงพ่อมาชี้บอกชี้นำให้พวกคุณเธอทั้งหลายหรือญาติโยมทั้งหลายออกจากกองทุกข์ด้วยการเจริญมรณานุสติไม่ต้องไปทำให้มันเหนื่อยเจริญอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกขณะที่เรามีความรู้สึกไม่ต้องมาทรงอะไรก็ได้ไม่ต้องมาทรงอะไรแต่เอากรรมฐานของคนเดินไปเดินมา เป็นซากศพเป็นผีดิบเป็นผีที่เดินไปเดินมามีชีวิตจิตใจที่เดินไปเดินมาต่อไปร่างกายเขาจะเน่าจะเปื่อยจะผุจะพองหนอนเขาจะมาซอนไซในร่างกายเขา ต่อไปเขาจะไม่มีลมหายใจพวกหนอนเขาก็จะมากินเนื้อหนังเขาเหลือแต่กระดูกเหมือนอีแร้งอีกามันโยนให้อีแร้งอีกามันกินมันก็จะมาทึ่งกระดูกมันก็จะมาเอากระดูกเราเลี่ยราดแผ่นดินอย่างนี้เหมือนพ้นพูดเหมือนเพิ่นท่อง กระดูกไม่มีค่าเลยแล้วความดีความชั่วก็ไม่มีค่าเลยสำหรับเรานี่ทำไปมันก็ได้แค่ทำดีไปมันก็ได้แค่ดีสุดท้ายมันก็ต้องไปชดใช้ในนรกหรืออบายภูมิอะไรก็แล้วแต่มันถ้าเราทำอย่างนี้เราเห็นอย่างนี้เรื่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆบ่อยๆแล้วเลือกบ่อยๆว่าที่เดินไปเดินมาแม้แต่อยู่เรื่องกับเราก็จะตายก็จะตายความรักก็จะตายความชังก็จะตายความเกลียดก็จะตายอะไรมันก็จะตายหมดแล้วจะมาเอาอะไรปัญญามันก็จะตายฉลาดแค่ไหนมันก็จะตาย บารมีมีแค่ไหนมันก็จะตายใหญ่ครับฟ้ามันก็จะตายทุกคนตายหมดพระพุทธเจ้าก็ตาย พระอรหันต์ก็ตายกษัตริย์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้มีผู้บุญญาบารมีศักดิ์ใหญ่แล้วมันก็จะตายแล้วมันตายมันเป็นศูนย์มันไม่ได้อะไรไปเลยเนี่ย แล้วจะมาทำอะไรต้องการจะไปเพื่ออะไรต้องไปไปข้างหน้าเพื่อตายเหรอ แล้วกลับมาเกิดอีกเพื่อตายเหรอตายครั้งเดียวพอชาตินี้ไม่ต้องไปตายที่ไหนอีกแล้วตายที่ประเทศนี้ล่ะจบที่ประเทศนี้ล่ะสมมติประเทศไทยกูจะตายครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วกูจะไม่ไปเกิดไปตายถึงกูจะอยู่ครองบ้านครองเรือนกูก็จะไม่ไปเกิดไปตายที่ไหนกูจะเกิดชาตินี้ชาติสุดท้ายปฏิญาณตนไว้ในหัวใจเลยนะคุณญาติคุณโยม ดังนั้นหลวงพ่อจึงมาชี้ทางให้สว่าง ชี้ทางเห็นอะไรก็ให้มันตายหมดอย่าให้มันอยู่ถ้าเห็นอะไรแล้วให้มันอยู่นี่มันจะทุกข์เห็นลูกก็จะให้ลูกอายุยืนยืนยาวๆอยู่จนเฒ่าจนแก่เหมือนอย่างเรานี่ก็อย่าไปคิดมันจะทุกข์เห็นใครพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอยากให้เขาอยู่นานๆน่ะ นั่นแหละมันเป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวอยู่นานๆแล้วมันก็ทุกข์ ใครไม่สามารถอยู่ในโลกนี้ยืนยาวไปได้แม้แต่นิดเดียวเข้าใจไหมดังนั้นก็ให้คิดไปอย่างนี้พิจารณาไปอย่างนี้ เดินปัญญาไปอย่างหลวงพ่อที่บอกนี้เดินปัญญาไม่เท่าไหร่เลี้ยวมันออกจากกองทุกข์เอง โดยไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเหนื่อยเพราะจิตหรือจริตเราเนี่ยมันเห็นความตายแล้วเมื่อมันเห็นความตายมันก็จะปลดปล่อยทุกอย่างออกอย่างนี้เป็นต้น นางนั้นนะถึงจริตนะใครชอบอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นพระอรหันต์ได้ภายในเจ็ดวันไม่ต้องห่วงนะดังนั้นจึงขอบอกขอกล่าวขอเล่าขอเตือนไว้ให้คุณญาติคุณโยม ได้ทำตามที่หลวงพ่อบอกว่ายังไงทำยังไงทุกอย่างที่ไหนทำได้หมดให้จำไว้ทุกอย่างที่อยู่รอบข้างเรา มีแต่จะตายมีแต่จะตายไม่มีใครรอดจากโลกใบนี้แม้กระทั่งลูกที่เรารัก แม้กระทั่งเมียที่เรารักแม้กระทั่งญาติที่เรารักหรือใครๆที่เรารักมันก็จะตาย <laughs> ดังนั้นจึงขอบอกว่า ความตายนี้ไม่มีใคร จะซื้อด้วยเงินด้วยทองด้วยอะไรไปเลยแม้แต่นิดเดียว เงินทองไม่สามารถซื้อความตายได้เงินทองไม่สามารถซื้อบุญซื้อบาปได้ เงินทองไม่สามารถซื้อนรกสวรรค์ได้ดังนั้นเมื่อเงินทองมันซื้อบาปซื้อบุญซื้อนรกสวรรค์ไม่ได้ แล้วจะมาเอาอะไรกับมัน แล้วจะมายึดติดอะไรกับมัน มีเพื่อดำรงชีพให้มันอยู่ไม่ให้มันทุกข์ให้มันอยู่อย่าให้มันไปเบียดเบียนใครแค่นั้นก็พอ มีเท่าไหร่ได้เท่านั้นอย่าไปสุขอย่าไปทุกข์ไปสุขกับคนที่เขามี หรือกระทั่งเรามีไม่มีก็ช่างมันเพราะมีก็ตายไม่มีก็ตาย จำไว้มีก็ตายไม่มีก็ตายจนก็ตายไม่จนก็ตายยังไงมันก็ตายหมดดังนั้นจึงขอบอกขอกล่าวขอเล่าขอเตือน ให้ได้รับรู้รับฟังกัน ในคลิปนี้ล่ะเมื่อฟังแล้วก็เลิกมาเกิดซะอย่ามาเกิดอีกให้ทำตามนี้เห็นใครเดินไปเดินมาใน ประเทศนี้ในที่อยู่หรือที่ทำงานคิดขึ้นมาในจิตว่าโอ้อันนี้ก็จะตายเว้ยโอ้ไอ้นั่นก็จะตายเว้ยเออหัวหน้ากูก็จะตายผู้จัดการก็ตายลูกน้องกูก็จะตายไอ้ตัวกูก็จะตายจากโลกนี้ไปเหมือนกันโอ้ไม่เอาแล้วกูเบื่อแล้วจะเลินมันให้ใจตรงนี้ไม่มายึดมาเกี่ยว ไม่เอาอะไรจากทรัพย์สมบัติอะไรทั้งสิ้นไม่เอาไม่เอาปล่อยวางทุกอย่างบอกมันถึงเอามันก็ไม่ได้มึงจำไม่บอกอีกจิตไอ้หัวใจตรงนี้ถึงมึงจะได้มึงก็ไม่ได้มึงจะเอาอะไรมึงไม่เชื่อกูเลยเลยความจริงปรากฏอยู่แล้วเจริญมรณานุสติแบบนี้เข้าไปเรื่อยๆจึงขอบอกขอกล่าวให้รับทราบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่อีกคลิปต่อไปขอเจริญพร